นี่เป็นแผนของพ่อใช่ไหมคะที่ให้นักข่าวมาเขียนข่าวให้บริษัทหนูเสียหายแบบเนี้ย ดูอะไรกัน น่าเครียดเชียว
ข่าวออฟฟิศเราค่ะ
จากที่มีข่าวมาว่าบริษัทเดอะเบสสยามร่วมมือกับบริษัทอลิสคอมพานีจะใช้ เอ ไอ ในการลดจำนวนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
มีข่าวลบออกมาตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มเลย
รู้จักนักข่าวคนนี้ไหม
รู้จักค่ะ ชื่อคุณหนุ่มมาจากกู๊ดนิว รู้จักกับคุณบรรทูลด้วยนะคะ
ได้ข่าวมาว่าปีนี้เนี่ยทาง Morning Group อะได้ให้การสนับสนุน True Angel ของสามกรไทเทคเพื่อช่วยเหลือสังคมนะครับ
นี่เป็นแผนของพ่อใช่ไหมคะที่ให้นักข่าวมาเขียนข่าวให้บริษัทหนูเสียหายแบบเนี้ย
นี่ถ้างานที่แกทำอยู่มีปัญหา แกก็กลับมาทำงานที่บริษัทนี่สิ
ไม่กลับค่ะ แล้วพ่อรู้ไว้ด้วยนะคะ ว่าพ่อจะแกล้งหนูยังไงก็ได้แกล้งไปเลยค่ะ แต่หนูจะทำให้ทุกคนรู้ว่าที่หนูประสบความสำเร็จ หนูทำด้วยตัวหนูเอง ไม่ได้ต้องพึ่งพ่อ
ลูกเลี้ยงพ่อนี่ดื้อจังเลยนะครับ